วัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวภิญญารัฐ เจียมอมรรัตน์ วันนี้จะมาพูดถึง TFRS เก้า ในส่วนของหลักการและตัวอย่างแนวทางการตรวจสอบประมาณการทางบัญชี ที่เกี่ยวข้องกับการด้อยค่าของเครื่องมือทางการเงินตาม TFRS เก้า ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมารู้กันก่อนนะคะว่า TFRS เก้า เนี่ยคืออะไร TFRS นะคะ ย่อมาจาก Thai Financial Reporting Standards คือมาตรฐานรายงานทางการเงิน TFRS เก้า ก็คือมาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับที่ เก้า ได้เริ่มบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นมาตรฐานฉบับใหม่ที่ใช้กับกิจการที่มีส่วนได้เสียสาธารณะ ซึ่งกำหนดให้กิจการรับรู้สินทรัพย์ทางการเงิน หรือหนี้สินทางการเงิน ในงบแสดงฐานะการเงินของกิจการ โดยกิจการต้องวัดมูลค่าสินทรัพย์ทางการเงิน หรือหนี้สินทางการเงินที่ไม่ได้วัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรม ผ่านกำไรหรือขาดทุนด้วยมูลค่ายุติธรรม บวกหรือหักด้วยต้นทุนการทำรายการซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับการได้มา หรือการออกสินทรัพย์ทางการเงิน หรือหนี้สินทางการเงินค่ะ เอ๊ะ แล้วหลักการในการตรวจสอบรายการประมาณการทางบัญชีมีกี่ขั้นตอนกันนะ หลักการในการตรวจสอบรายการประมาณการทางบัญชีมีทั้งหมด หก ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ระบุรายการประมาณการทางบัญชี ซึ่งอาจมีผลต่อการเกิดข้อผิดพลาดอันเป็นสาระสำคัญต่องบการเงินโดยรวม โดยที่จะต้องทำความเข้าใจในข้อกำหนดตามมาตรฐานนี้ ซึ่งได้แก่ ขอบเขต การวัดมูลค่าเมื่อรับรู้รายการ การวัดมูลค่าภายหลังการรับรู้รายการ รวมถึงวิธีการวัดมูลค่าเกี่ยวกับผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น และประเมินผลกระทบจากการประเมินความเสี่ยงค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ทำความเข้าใจวิธีการที่ผู้บริหารเนี่ยได้ใช้ในการประมาณการทางบัญชี จะต้องทำความเข้าใจในวิธีการในการวัดมูลค่า ข้อสมมุติฐานที่ใช้ในการจัดทำประมาณการทางบัญชี และความไม่แน่นอนของประมาณการ รวมทั้งการควบคุมที่เกี่ยวข้อง การใช้ผลงานของผู้เชี่ยวชาญของผู้บริหาร หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในวิธีการจัดทำหรือสมมุติฐาน และการสอบทานประมาณการทางบัญชีในงวดก่อนด้วยค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ระบุและประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดข้อผิดพลาดอันเป็นสาระสำคัญค่ะ โดยจะต้องพิจารณานะคะว่ามีประมาณการทางบัญชีใดที่อาจมีระดับความไม่แน่นอนของประมาณการสูง ซึ่งจะทำให้เกิดความเสี่ยงที่มีนัยสำคัญ และจึงต้องทบทวนการประเมินความเสี่ยงเมื่อพบข้อเท็จจริง หรือสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไประหว่างการตรวจสอบค่ะ ในขั้นตอนที่สี่นะคะ จะต้องตอบสนองต่อความเสี่ยงโดยการทดสอบการควบคุมค่ะ โดยจะต้องทดสอบความมีประสิทธิผลของการควบคุม เพื่อตอบสนองต่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ จะต้องตอบสนองต่อความเสี่ยงโดยการตรวจสอบเนื้อหาสาระ โดยจะต้องมีการวางแผนและกำหนดวิธีการตรวจสอบเนื้อหาสาระที่เหมาะสม รวมถึงการทดสอบวิธีการที่ผู้บริหารได้ใช้ในการจัดทำประมาณการทางบัญชีค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนที่หกค่ะ ประเมินหลักฐานและตรวจสอบสำหรับรายการประมาณการทางบัญชีค่ะ โดยที่ผู้สอบบัญชีจะต้องได้รับหลักฐานการตรวจสอบที่เพียงพอและเหมาะสม รวมทั้งสอบทานกระดาษทำการที่จดบันทึกไว้ และติดต่อสื่อสารกับผู้ที่มีหน้าที่ในการกำหนดดูแลเกี่ยวกับเรื่องของประมาณการบัญชีที่สำคัญนั้นด้วยค่ะ เอ๊ะ แล้วเรามีแนวทางอย่างไรในการตรวจสอบล่ะ ตัวอย่างแนวทางการตรวจสอบนะคะ เราควรจะประเมินว่าวิธีการซึ่งรวมถึงแบบจำลองของผู้บริหารมีความเหมาะสมทั้งการประเมินการจัดกลุ่ม และการวัดมูลค่าของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น และเราควรที่จะมีการพิจารณาและระบุสมมุติฐานที่สำคัญที่ผู้บริหารได้ใช้ในการประมาณการด้วยค่ะ เราควรที่จะประเมินและทดสอบข้อมูลนำเข้าที่เกี่ยวข้อง รวมถึงสมมุติฐานที่ใช้ในการคำนวณผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้น โดยที่ผู้สอบบัญชีควรที่จะปฏิบัติตามนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ควรที่จะพิจารณาแต่ละข้อมูลนำเข้าและสมมติฐานว่าข้อมูลไหนมีความสมเหตุสมผลกันหรือไม่ สองนะคะ ควรที่จะพิจารณาถึงความสัมพันธ์ระหว่างสมมุติฐาน รวมถึงพิจารณาว่าสมมุติฐานมีความเกี่ยวเนื่องและสอดคล้องกันหรือไม่ค่ะ ข้อสามนะคะ พิจารณาว่าสมมุติฐานสะท้อนถึงข้อมูลตลาดในปัจจุบันหรือเปล่านะคะ ข้อสี่ค่ะ พิจารณาว่าสมมติฐานมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ และข้อ ห้า ค่ะ ประเมินว่าผู้บริหารมีการพิจารณาสมมุติฐานหรือผลลัพธ์ที่เป็นทางเลือกอื่นหรือไม่อย่างไรค่ะ และเราควรที่จะประเมินความครบถ้วน ความถูกต้อง และความเหมาะสมของข้อมูลนำเข้า รวมถึงองค์ประกอบหลักของสินทรัพย์ทางการเงินที่นำมาใช้ในการคำนวณด้วยค่ะ และเราควรทดสอบแบบจำลองที่ใช้ รวมถึงข้อมูลนำเข้า และความเหมาะสมตามหลักคณิตศาสตร์ในแต่ละชั้นของการคำนวณผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ รวมทั้งเราควรที่จะสอบทานการใช้ดุลยพินิจผู้บริหารในการประมาณการผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นค่ะ และสอบทานผลลัพธ์ของประมาณการทางบัญชีที่ประมาณการและรับรู้ในงบการเงินงวดก่อนหน้า หรือการประมาณการใหม่สำหรับงบการเงินงวดปัจจุบันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นอกเหนือจากหลักการและแนวทางการตรวจสอบตามที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างขึ้นมานะคะ ผู้สอบบัญชีควรศึกษาหลักการและข้อกำหนดในมาตรฐานการสอบบัญชี และมาตรฐานรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วยค่ะ เช่น มาตรฐานการสอบบัญชีรหัส ห้าสี่ศูนย์ และมาตรฐานรายงานทางการเงินฉบับที่ เก้า ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับหลักการและตัวอย่างที่ดิฉันนำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ